รู้สึกว่าแบบว่ารบกวนความคิดเวลาแบบว่าคิดอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยมันจะทำให้นึกถึงสิ่งนั้นนะคะ
ก็ถ้าสมมติว่าวันไหนที่เครียดใช่ไหมครับก็ถ้ามาเจอเพื่อนๆก็จะแบบตึงใส่เพื่อนหรือว่าบางทีก็จะมีอารมณ์ที่แบบว่าไปพานคนอื่นอะไรแบบเนี้ยครับ
สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าน่าจะส่งผลกับร่างกายเป็นหลักเพราะเวลาที่พี่เครียดสิวก็จะขึ้นพอแบบนอนน้อยมันก็สมองไม่ปลอดโปร่งเวลาเรียนเช้ามันก็ ทำให้ เรียนไม่เต็มที่ใช่ค่ะ
ของพี่ก็อาจจะเป็นแบบเรื่องของจิตใจเนาะแบบเวลาเครียดมันจะทำให้แบบรู้สึกดาวตัวเองอะไรเงี้ยแบบว่าเราแบบดีไม่พอเราเรียนไม่เก่งประมาณนี้ความเครียด ใช่
ก็ส่งผลครับทำให้ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่เวลาเครียดไม่อยากเจอ ผู้คน
น่าจะมาจากเรื่องเรียนครับแล้วก็แบบเรื่องที่บ้าน
ก็เพราะว่าข้อสอบยากครับมันไม่เหมือนแบบม.ปลายที่เราจะมีคะแนนเก็บเยอะที่มาทำเกรดครับแต่ในส่วนของมหาลัยเนี่ยคะแนนสอบจะเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้เกรดเราดีครับมันก็เลยเครียด
อาจจะเป็นเรื่องเรียนค่ะเรื่องเรียนเรื่องเกรดแล้วก็การทำ report ทำการบ้านส่งให้ตรงกับ deadline ค่ะ
สาเหตุหลักๆก็อาจจะเป็นการที่ พี่ไม่สามารถ handle กับสภาพแวดล้อมได้แบบคนที่แบบเจอในทุกๆวัน แล้วก็ชอบจะเก็บเอา คำพูดหรือว่าแบบอะไรหลายๆอย่างมาคิดแล้วก็จะเกิดความเครียดค่ะส่วนใหญ่
ถ้าเครียดอาจจะเกิดกับว่าจัดการเวลาไม่ได้จัดการความรับผิดชอบไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็คือส่วนใหญ่มันจะมีงานกลุ่มแบบพวกทำ report อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็จะเหมือนเราต้องทำงานกับคนหลายประเภทแล้วก็วิธีการทำงานก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็อาจจะเครียดตรงนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องแบบคุยกับเขายังไงให้เราได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเหมือนกันเลยแบบนี้
เล่นเกมครับเล่นกีฬา ครับ
ก็หากิจกรรมที่เราชอบทำไม่ก็กินน้ำตาลเยอะ
ๆกินน้ำตาลเยอะ
ๆก็ ถ้าวันนั้นมีเวลาว่างมากจริงๆก็จะไปออกกำลังกายครับที่ยิม
ส่วนมากก็ถ้าเครียดก็หาอะไรกินครับผมหาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็เล่นเกมทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขครับ
ก็ไปหาอะไรทำที่แบบว่าทำให้ตัวเองมีความสุขเล่นกีฬา
ชวนเพื่อนไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำได้ไม่เครียด
ก็แนะนำให้ออกไปหาอะไรทำครับเพราะว่าถ้าอยู่ในห้องคนเดียวมันก็จะเครียด
ก็จะให้คำปรึกษาเพื่อนค่ะแล้วก็อาจจะชวนเพื่อนไปทำอะไรใหม่ๆที่เพื่อนไม่เคยลองทำดู
ก็อาจจะ ถามว่าเพื่อนอยากไปทำอะไรไหม
ก็พยายามถามสาเหตุก่อนว่าเกิดจากอะไรครับแล้วก็พยายามช่วยหาวิธีการแก้ไขครับ
ครับผมก็ถามเขาครับว่า เป็นยังไง แล้วก็หาวิธีแก้ไขครับ